ไปเห็นโฆษณาก็เลยลองมาใช้ สิบสามศูนย์สามสิบ แคลเซียมสูงค่ะ บวกกับโดมิโนเมล็ดข้าวก็เต็มดีใสดี แปลงนี้เป็นข้าวหอมปทุมอายุร้อย สิบห้าวันนะคะ อากาศมันร้อนนะคะ ก็กลัวข้าวไม่ติด ไม่ออกไปดี กลัวเมล็ดมันจะไม่เต็ม ไปเห็นโฆษณา ก็เลยลองมาใช้ สิบสามศูนย์สามสิบ แคลเซียมสูงค่ะ บวกกับโดมิโน ก็ออกดีอะค่ะ ข้าวก็ เต็มรวงดีค่ะ เต็มรวงเมล็ดเต่งน้ำหนักดีอะค่ะ แปลงข้างๆเขาก็มาถาม ถามว่าใช้อะไร ก็บอกเขาไปว่าใช้ สิบสามศูนย์ สามสิบ แคลเซียมสูง บวกโดมิโนค่ะ แปลงข้าวก็น่าพอใจอะค่ะ อยากให้ทุกคนลองเปิดใจใช้ดูค่ะ อย่างแปลงนาของพี่ก็ ลองมาทุกตัวนะคะ แต่ตัวนี้ก็ถือว่าโอเคมากค่ะ ลองลองลองใช้ดูนะคะ ทุกคน ชาวเกษตรกร